สวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะวันนี้เราพบกันในวัน พุธพร้อมไหมคะ เพราะว่าเป็นชั่วโมงที่สองแล้ววันนี้อากาศก็ไม่ร้อนใครคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมบ้าง มีไหมคะ เป็นเด็กดีหรือยัง การบ้านครูให้เสร็จไหม น่ารักนะอ่ะ วันนี้พบกันข้อว่าการเขียนเรียงความนะคะซึ่งไม่ยากเดี๋ยวก็จะให้เรียงความง่ายๆก่อนจากเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุด แล้วค่อยไปอยู่ที่ไกลตัวออกไปนะคะโอ้คนสุดท้าย <laughs> คนสุดท้าย แสดงว่านอนดึก นะคะลูกเพราะฉะนั้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนอนดึกได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะถ้านอนดึกนักเรียนจะมาง่วงในห้องเรียน พอเรียนไปคุณครูสอนเนี่ยนักเรียนก็ไม่มีสมาธิในการเรียนหนังสือหรอกเพราะว่ามันง่วงนะคะคนสุดท้ายออกไปล้างหน้านิดดีไหมคะ นักเรียนหญิงคนสุดท้าย นะคะได้รับจดหมายจาก โรงเรียนสามัคคีราชบำรุงนะก็คือแฟนคลับของครูนั่นเองนะคะขอขอบคุณครูลำเพยสกุลอ่อนนะคะกับนักเรียนนะคะกับนักเรียนเดี๋ยวมาดูผลงานเพื่อนนิดหนึ่งนะคะ เด็กหญิงนีบอกว่าเป็นตัวแทนของห้องเขียนมาบอกว่า ชอบเรียนวิชาภาษาไทยเนี่ยนะคะแล้วก็อยากให้ครูเนี่ยเปิดเพลงให้ฟังทุกๆวันนะคะวันนี้ตั้งเพลงยังไม่ทันแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งขอเวลานอกนะคะ ก็จะตาให้ตามคำที่นักเรียนขอนะคะแล้วเนี่ยเพื่อนๆทำใบงานบอกว่า ฝากเพื่อนด้วยว่าอยากคุยเขาเขียนว่าอยากคุยเวลาที่ครูหน่อยสอนต้องตั้งใจฟัง ใช่ไหมลูก ถ้าคุยกันจะรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง
แล้วพอถึงเวลาทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำทำได้ไหม เอาไม่ได้ ถูกไหมคะเหมือนอย่างสักครู่เมื่อกี้เนี่ยคุณครูสุภาวรรณสอนวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ เรื่องอะไร เส้นทแยงมุมเนี้ยคนที่ตั้งใจจะตอบคุณครูได้ ถ้าหนูตั้งใจฟังหนูทำถูกไหม ถูกต้องเหมือนตอนนี้วิชาของครูถ้าหนูตั้งใจ นะหนุ่มคนที่สามตั้งใจเดี๋ยวจะทำแบบฝึกหัดได้แต่ถ้าไม่ตั้งใจ ทำได้ไหม ไม่ได้นะคะฝากโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงนี้ด้วยนะคะเด็กเนี่ยน้องนีบอกว่าเพื่อนๆอยากคุยให้ตั้งใจเรียนหนังสือ แล้วบอกอยากให้เปิดเพลงให้ฟังทุกๆวันนะคุณครูก็จะให้ตามที่ขอนะคะเพื่อให้นักเรียนร้องได้ทางต้นทางและอยู่ปลายทางนะคะ มาดูผลงานของเพื่อนนิดหนึ่งดีไหมเพราะว่าเมื่อวานคุณครูเปิดแล้วเนี่ยเปิดดูนะคะ เปิดดูเอาของเด็กหญิงนีก็แล้วกันปรบมือให้เพื่อนก่อนค่ะถ้าอยากดูของเพื่อน เขาเขียนมาเกี่ยวกับว่า ถ้านักเรียนครูให้หัวข้อไปว่าถ้าไปเจอบุคคลที่ไม่มีมารยาทในการฟังการดูการพูดเนี่ยจะทำอย่างไรเด็กหญิงนีทำมาสวยมากเลยนะคะลูก เพื่อนๆต้นทางนี้ชอบมากเลยนะคะเขาบอกว่าชอบดอกอะไรนะคะเนี่ย ซากุระนะคุณครูหน่อยก็ชอบด้วยนะคะ เขาเด็กหญิงนีบอกว่าอย่าเสียงดังเราจะเรียนหนังสือเห็นไหมเห็นไหม ดูไว้ตัวอย่างนะ ข้อที่สองบอกเพื่อนไม่ให้เล่นขณะที่ เรียนเห็นไหมค่ะที่เรียนอยู่เล่นได้ไหม คุยได้ไหม หลับได้ไหม นั่นคือข้อตกลงของเราที่ว่าจะต้องไม่ เล่นไม่คุยไม่หลับ นะคะ บอกเพื่อน ไม่ให้พูดแทรกขณะที่ครูสอนอยู่ ก็คือคุยอ่ะคุณครูพูดอธิบายจ้อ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 ย แต่คุยแล้วก็รบกวนสมาธิคนที่เขาอยากฟังครูอยู่ไหม รบกวน เพื่อนตั้งใจเรียนแต่เราไปคุยก่อขู่เพื่อนเนี่ยต้องให้เกียรตินะคนเราต้องให้เกียรติตัวเองก่อน สำคัญนะครูฝากไว้ถ้านักเรียนไม่ให้เกียรติตัวเองเนี่ยนักเรียนจะให้เกียรติคนอื่นไหม ไม่ให้ให้เกียรติคุณครูไหมไม่ให้หรอกนักเรียนก็คงไม่ให้ฝากไว้นะปลายทางด้วยนะคะ บอกว่าอะไรนะ บอกเขาให้ลดเสียงลงหน่อย นะคะแล้วก็บอกว่า ห้ามคุย ให้ลดลงเสียงลงหน่อยขณะที่ครู สอนอยู่ต้องคุยถ้าอยากคุยก็คุยเบาๆ แนะนำนะใครอยากคุยไปหลังห้องเลย มีไหมคะ คนที่เรียนเอามานั่งข้างหน้า คุณครูก็อยากสอนคนที่เรียนหนังสือนะคนที่ไม่ตั้งใจเนี่ย ก็ไม่อยากสอนนะ ใช่ไหมคะลูก เออใช่นะ อ่ะ บอกเขาให้ลดหมดแล้วข้อสุดท้ายแล้วนะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยเด็กหญิงนีนะเด็กหญิงนีน่ารักมากเลยใบงานเขาสวยถูกใจคุณหน่อยมากเอาคนเดียวก่อนนะ คนเดียวก่อนอ่ะ มาเข้าเรื่องพี่สไลด์มาเลยค่ะ เดี๋ยวเพลงค่อยฟังนะ วันนี้ การเขียนเรียงความเคยเขียนไหม
เคยค่ะ
เคยค่ะโอ้เก่งมากเลยนะเอาเดี๋ยวทดสอบดูนะเอามาดูก่อนว่าการเขียนเรียงความเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ การเขียนเรียงความเป็นการเขียนแสดงความรู้